ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับจีสล็อตอีกเช่นเคยจ้า วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะ ชื่อเกม Butterfly นะทุกคนมา เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นเช่นไร แต่กราฟิกเกมนี้ก็คือแบบสวยไม่ไหวนะ เออ มาลองดูดิ จะเป็นยังไงวันนี้เรามีทุน หนึ่งพัน บาท เราจะเล่นกันที่ไม้สามสิบก่อนละกัน จะเป็นยังไง เออ มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห มาไหม มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า free spin เกมนี้มันสามช่องจะได้แล้วนะ ยังไง ลงมา คุณลาบลงมา โอ้โห วาย วายไงจะเกมนี้ จะมาไหม วึบ โบ๊ะบะ เออ สวย อีกหน่อย อือหือ วายก็คือจะแปลงร่างได้สามทีนะทุกคนเห็นไหม ตอนแรกจะเป็นหนอน แล้วก็จะเป็นดักแด้ แล้วก็จะมาเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อก็จะมาเป็นคูณสิบไป ร้อยสามสิบเก้านะจ๊ะ เอ้ย โอ้โห วายตั้งสองตัวแม่งไม่เข้าเฉย อะไรวะ ขอหน่อย ขอหน่อย อือหือ สวยงาม สวยงามครับ โอ้โห ขอหน่อย ขอ free spin สวยๆ เข้าสวยๆหน่อยไม่ได้หรือไง มา อือหือ มาไหม แค่นี้เลย โอ้โห มาเฉย ยังไง ไงเรา โอ้โห ดอกนี้นะทุกคน โอ้โห วินเก้าสิบเก้าเลย โอ้โห เฮ้ย ยัง ยังไม่จบ ยังไม่จบครับพี่ โอ้โห ดอกนี้จุกๆไปสองร้อยห้าสิบหกบาทนะ โอ้โห รอดตายไปดิ มา อีกหน่อย ลงมาค่ะ ลงมา ลงมา สวยๆ โอ้โห ยังไง ยังไงคะคุณพี่ อุ้ยแต่เกมนี้มันมีซื้อฟิวเจอร์นะทุกคน อือหือ มา มาหน่อย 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 โอ้โห กระปิดกระปอยเกิน มา เข้าหน่อย เข้าหน่อย โอ้โห หลุดไปอีกแหละ โอ้โห มา โอ้ย มันแน่นอนนะทุกคน มันต้องแบบได้คูณไว้ต้องเข้าเยอะๆ มันถึงจะได้คืนมาเนอะ ดูดินะคะ ได้ดอกไม้ธรรมดาก็คือเจ็ดบาทจุดห้าสิบ ดูมัน ดูมันให้ เออ มา ขอหน่อย แปลงร่างหน่อย เออ สักที เฮ้ย เข้าอีกไหม เข้าอีกไหม โอ้โห ห้าสิบเจ็ด เหมือนเล่นเอาทุนคืนอะ ยังไง ยังไง มึงจะมาไหม จะมาหน่อยไหม ยังไงพี่ โอ้โห เกลือเกิน ยังไง อือหือ มา ลงมาหน่อย โอ้โห เจ็ดบาทไปดี โป๊ะ โบ๊ะบะ สามบาท จะร้องไห้เฮียมา ยังไงพี่ ยังไง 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 ไม่เขียว เขียวแปลงร่างไป ลงมาอีก ลงมาอีกหน่อย โอ้โห แปลง มึงก็ไม่แปลงร่างให้หน่อยเนาะ เหมือนจะให้แล้วก็ทิ้งทวนไป เออ ฟึบ โบ๊ะ ยังไงพี่ มาไหม มา เข้าหน่อย เอ้ย มาแล้ว โอ้โห สักทีน้ำตาจะไหล โอ้โห แทบร้องอ่ะจริงๆ ยังไง เออ สวย สวยจ้า มา คูณเก้า คูณเก้ามา โอ้โห หยุดอยู่ที่เจ็ดสิบสองบาท ยังไง โอ้โห มาไหม อือหือ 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 ขอหน่อย โอ้โห อ๋อ ถ้าได้สองอัน ถ้ามันได้สองอันก็คือ free spin ไปอีกสามนะทุกคน ยังไง ยังไง เก้าสิบสี่บาทแล้วตอนนี้ อีกหน่อย สวยแปลงร่าง อือหือ หกสิบเจ็ด มา ยังไง โอ้โห อีกหน่อย อีกหน่อยพี่ อีกหน่อย เอ้ย สวยว่ะ สวยมา มา ร้อยแปดสิบครับผม อือหือ สองร้อยยี่สิบห้าบาท มา โอ้โห แปลงร่าง วายมาอีก แปลงร่างหน่อย แปลงร่างหน่อย โอ้โห เออ ก็พอจะ โอ้ย พอดีหน่อย หมดแล้วทุกคน ห้าร้อยสี่สิบสี่บาท โอเค ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิม มา ไปเลยกันต่อ จะรอดหรือร่วง กดเทอร์โบไปเลย ออโต้แม่งเลยทุกคนยังไง ขอเฮ้อะ ขอหนักๆ ขออีกสักที อื้อหือ ให้ไหม ให้เหอะ ขอร้อง พี่ โอ้โห ยังไง เออ พี่เขียว เขียวมาดิ เขียวมา เขียวมา ยังไง ยังไงครับ สำหรับดอกนี้ โอ้โห สวยครับ สีชมพูต้องเข้าแล้ว โอ้โห ไม่มาว่ะ ร้อยเจ็ดสิบสี่ บุ๊บปั๊บ อือหือ ได้ ได้อยู่ มาอยู่ ก็ยังดีอะ ยังไง ยังไง ยังไงพี่ โอ้โห โอ้โห สามบาท สี่บาท ยังไง โอ้โห กลับมาเก้าร้อยอีกเช่นเคยครับทุกคน ไป บึ๊บ โอ้โห ยังไง ขึ้นไหม ขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกไหม วายมา วายมาอีกตัวว่ะ ต้องมาแล้วพี่ นั่นไง ร้อยห้าสิบ เออ ขออนุญาตบวกไปดิ ปรับไม้ไปดิ ยังไง ใจมันสู้ ปุ๊บ เอ้ย ลงมาอีก อื้อหือ พี่วายหายไปไหนครับ พี่วายไปไหน ที่อย่างนี้นะมึงหายเลยนะ โอ้โห ร้อยห้าสิบเจ็ด ยังไง ขอหน่อย เอ้ย สวย เข้าไหม โอ้โห ดอกนี้ต้องมาแล้ว ดอกนี้ต้องมาแล้วครับ เป็นไง อีกไหม อีกไหม สวยงามครับ สวยงาม เอ้ย ฉ่ำหน่อย ไป จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะยังไง โอ้โห มา ลงมา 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 อีก แปลงร่าง แปลงร่างหน่อย แปลงร่างหน่อยพี่ โอ้โห สวยมา ยังไงต่อ โอ้โห ได้ โอ้ย ยังไงวะ หกสิบสองบาท มา โอ้โห free spin อือหือ ยังไง โอ้โห สวยครับ โอ้โห สามอันนะทุกคน มา แปลงร่าง จังหวะนี้ต้องแปลงร่างแล้ว ต้องแปลงร่างแล้ว โอ้โห สวยจัดเลย คูณยี่สิบ มา คูณยี่สิบ ออกมาอีก ออกมา เอ้ย เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิ มาอีกหน่อย มา มา ลงมา ต่อเรื่อยๆ ขอเรื่อยๆ โอ้โห หกร้อยยี่สิบนะทุกคน มา อย่างไง โอ้โห ก็เป็น เอ้ย สวยครับพี่ ลงมาอีก ลงมาอีกหน่อย อือหือ แจม แปลงร่างครับ แปลงร่างไปดี สวยมากครับ เอ้ย อุ้ย สองร้อยหกสิบสองแล้วทุกคน อือหือ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด อย่างไง มาต่อไหม ต่อไหม ต่อไหม เอ้ย สวย สาวว่าจะเพิ่ม อือหือ แจ่ม โคตรแจ่ม แปลงร่าง โอ้โห เต็มแผง อุ้ย น่าจะ น่าจะเพิ่มไหมเรื่องนี้นะเมื่อกี้ลังเลแล้ว เสียดายวะ โอ้โห โคตรสวย โอ้โห เจ็ดร้อย โคตรสวยครับ มาหน่อย อีก ขออีกหน่อย โอ้โห ไม่มาวะ ฟึบ อื้อหือ เอ้ย มา อีกหน่อย อีกหน่อย สวยครับ สวยครับ แปลงร่างครับผม ดอกบัวไหม ดอกบัวเปล่า ดอกบัวมาเปล่า ดอกบัวไม่มาวะ เจ็ดสิบห้า ขออนุญาตปรับหมายดูดีมันเป็นยังไง อีกหน่อย อีกหน่อย เฮ้ย เอ้ย สวย สวยครับ สวย มาหน่อย อือหือ แปลงร่างดิ จังหวะนี้ แปลงร่าง สวยงามครับ มาหน่อย เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห มา สองร้อยห้าสิบ อือหือ อุ้ย สวยว่ะ สี่ร้อยยี่สิบห้า มา ขออนุญาตปรับไม้ โอ้โห ไม่น่าปรับเลยทุกคน โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไป อือหือ มา มีเปล่า มีเปล่า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าแล้ว เจ็ด โอ้ย สวย โอ้ย ไม่น่าปรับหมายเลย ยังไงสิ ยังไงสิ โอ้โห มา เหมือนจะมาแล้ว เหมือนจะมา อุ้ย สวย โอ้โห มือทาบอก สุด สุดจะ โอ้โห สวยว่ะ สามสิบ ต้องคูณสามสิบแล้วจังหวะนี้ อือหือ โอ้โห พันห้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เป็นไงเรา สองพันหกเจ็ดสิบห้า โอเค ห้าพันสามร้อยแล้วนะทุกคน โอเค พอสำหรับวันนี้ เอ่อ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย